Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game วู้ฮู้ <laughs> แล้วกลับเข้ามาแล้วนะครับในเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์อันดุเดือดแสนเร้าใจนะครับ <laughs> ลีกตอนนี้ก็กำลังระเบิดความมันเลยทีเดียวไม่ต้องพูดถึงอ่ะที่สุดของอ่าตัวใต้น้ำนะครับตีกันแบบเรียกว่าน้ำขุ่นคักเลยทีเดียว <laughs> ทะเลป่วนน่ะเรียกว่าทะเลป่วนอะแต่วันนี้ที่ผมเข้ามาตอนนี้ผมก็ยังไม่ตีลีกนะอ่ะสรุปผลลีกหน่อยก็แล้วกันนะครับพี่ก็ล่วงจัดๆเลยนะครับหลังจากที่แอบเข้าไปดูมาตะกี้นะครับอ่ะผมก็อยู่อันดับสิบแรงทองวู้ฮู้วันนี้ก็ยังไม่มีเวลาตีเลย <laughs> ก็มีแต้มอยู่อ่าแปดร้อยสิบห้านะครับโอ้โหจากคลิปที่แล้วนะก็ยังแปดร้อยสิบห้าอยู่นะแล้วก็อันดับหนึ่งมีแปดร้อยแปดสิบไม่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวก็ไล่ทันนี่ <laughs> ก็เดี๋ยวจะระเบิดศึกวันแม่นะก็วันนี้เป็นวันแม่นะครับก็เดี๋ยวต้องต้องใช้ตัวแม่แม่ทั้งหลาย <laughs> ต้องเรียกว่าโอ้โหต้องดูพร้อมพร้อมพันพร้อมพร้อมทั้งนั้นน่ะเรียกว่าจะจัดเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่ตีไม่เล่นนะเพราะว่าเอ้ยจะรีบทำไมไม่จำเป็นไอ้แล้วประมาทอีกแล้วเดี๋ยวก็อดแดก <laughs> อดแดกเหมือนลีกโน้นจำได้ไอ้นกไอ้นกใหม่อะลืม <laughs> โอ้มันขาดไม่กี่แต้มเวลาไม่พอแค่ดู <laughs> บ้าจะจัดเลยนะแต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันก็เอาไว้เย็นๆนะอืมผมคิดว่าผมตามทันอยู่แล้วล่ะต่อให้สองร้อย <laughs> มาเล่นไดโนเสาร์ก่อนดีฟ้าเช้าเช้านี้นะครับไม่เช้าเท่าไหร่แล้วกูตื่นมานี่จะเที่ยงจะบ่ายแล้ว <laughs> มาเล่นเอาดีเอแดงแล้วกันเลยโอ้โหเนื้อประสานเนื้อ การฟิวชั่นกันอย่างลงตัว <laughs> เราจะเอาตัวไหนไปดีวะที่มันจะไปจัดการพวกนี้ได้หมดนะครับบ้าชัดๆเลยเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะพี่ขับโปจังนะครับแล้วก็เอาเออไม่ไหวเลยไม่ไหวจะเคลียร์เอา มันล้มยากล้มเย็นเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องเอาไม่ได้วะอืมดูไม่เข้าท่าเข้าทีเลยผมไม่เอาดีกว่าผมเปลี่ยนใจหมดเลย <laughs> เปลี่ยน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 เอาพี่อีริยบไปกันแล้วกันนะครับอ่ามีเลือดเยอะดีนะแล้วก็เอาน้ำที่แบบว่าไม่ต้องเก่งมากก็ได้อ่านาทีนี้ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งขอร้องอ่ะลุยมา <laughs> ดูซิว่าด้วยพลังของ เจ ดับเบิลยู จะสามารถเอาชนะได้หรือไม่นะครับอ่าแต่ว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับพี่ยบนะครับอืมว่าพี่ยบจะแข็งแกร่งพอที่จะรับมือกับไอ้ตัวพวกนี้ไหม <laughs> มามาเลยโอ้โหขอเปิดเสียงหน่อย Super Rhino Titan โคตรอยากได้เลยโจมตีหนึ่งเข้าทางจัดจัด โอ้โหต้องป้องกันสองเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวตาย <laughs> อันนั้นรู้อยู่แล้วว่าแกจะต้องไม่ป้องกันอย่างแน่นอนเพราะแกคิดว่าแกแข็งแกร่งยังไงล่ะ เอ๋ยโจมตีสามไม่ตายอมตะสุดๆ ทำอะไรพี่ยบไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> เรียกว่าแกร่งที่สุดในบรรดานี้มามีสามกล้าโจมไหมล่ะ กล้าโจมไหมล่ะสามอ่ะโจมตีสองเหลือไว้หนึ่งอีกฉลาดจัดจัด mega clever เฮ้ย มาตัวนี้มีหกร้อยเลยนะ ต้องเดือดกันสักยกหนึ่งโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่เลยต้องโจมตีห้าเลยบ้าชัดๆเลยอ่ะ แล้วตัวสุดท้ายนี่จะไหวไหม <laughs> อะไหวอยู่แล้วแหละ ฉันไว้ใจนายตายซะอย่าอยู่เลยงับงับอย่างจังโอ้โหสะบัดด้วยอ่ะเรียบร้อย โอ้ตัวนี้ ขนหึมมาเลย <laughs> ขนหึมหำมาเลยโอ้โหดูเล็บที่ยาวจะจัดอะเล็บมือมันหรือเปล่าหรือว่านิ้วมันนิ้วมันอาจจะยาวก็ได้โจมตีห้าไปเหมือนกันนะเออโดนกัดกระชากวิญญาณเออหลุดไปเลยแหมมันกัดซะจริงจังเลยมันกัดเรียกว่าจิ้งจกตัวน้อยเนี่ยเออแต่ในในสมัยนั้นจิ้งจกก็ต้องตัวใหญ่ประมาณนี้ <laughs> เออวิสามมันสองไม่พออีกเหรอต้องโจมตียันสี่เลยเหรอ เออเหลือห้าร้อยโอ้โหผมป้องป้องกันสามเลยเนี่ยถ้าไม่ป้องกันสามนี่เอาไม่อยู่นะครับตายซะอย่าอยู่เลยตามเรียบร้อย อ่าผมยังได้เปรียบนะครับที่มีป้องกันสามไง <laughs> อ้าวแต่มันไม่มีป้องกันเลยนะเราต้องพูดเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนเฮ้ยแต่จบเราต้องโจมตีมันยันสี่เลยนะเนี่ยโอ้ยโจมตีสี่เสร็จเราที่อย่างเงี้ยอือหือเรียกว่าพระเจ้านางฟ้าเทพธิดาแห่งชัยชนะเข้าข้างผมจะจัดเลยตายซะอย่าอยู่เลย กระโจนใส่มันนี่นะสี่พันแปดลงไปนอนกองกับพื้นทันที <laughs> ชนะเฟ้ย อ่ายกแรกก็ผ่านไปด้วยดี <laughs> ดีเอ็นเอแดงจะเป็นของใครไปได้ไปเสียนอกจากเราเท่านั้น <laughs> อ่า เตือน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 เรามีกินเนื้อที่เลือดเยอะไหม <laughs> กินเนื้อที่เลือดเยอะจัดๆอ่ะมันต้องมี มันต้องมีนะเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนตัวมานะครับจากพันสองนี่มันเพิ่มอีกหกร้อยนะครับก็จะเป็นพันแปดนะครับโอ้บ้าไปแล้วมีต้องพันแปดใครจะไปสู้ได้ <laughs> เอ้ยมันเยอะไปแล้วอ่ะพันแปดอ่ะเดี๋ยวผมหาตัวหน่อยแล้วกันอ่ะตัดสินใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะมีเลือดอยู่พันสี่กับเก้าสิบนะครับแล้วก็เอา นกตัวนี้ไปตัวหนึ่ง แล้วก็เอาต้องเอาเนื้อแบบที่ล้มได้หมดเลยนะครับ หายากนะเนื้อที่ล้มได้หมดเลย <laughs> หายากจริงๆเออห้าร้อยไม่ไม่พอว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาตัวนี้เลยโอเคอย่างนี้ก็พอไหวอยู่นะครับ เพิ่มแปดร้อย ได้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 ต้องสู้ได้อย่างแน่นอนลุย โอ้โหผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยหนึ่งล้านเลยนะ <laughs> นี่เราสู้กันหนึ่งล้านเลยนะเนี่ยนะนายก็มีห้าร้อยฉันก็มีห้าร้อยอ่าป้องกันไว้ก่อนนะครับไม่งั้นมันเปลี่ยนมาเราด้องเลยนะ <laughs> เรียกว่านอนหงายท้องเลยนะมา มาเจอกันหน่อยเจ้านกไก่นั่นนะเปลี่ยนตัวทันทีเจอกบซะงั้น <laughs> ก็จะโอ้โหพันแปดจริงๆด้วยนะครับโอเค ไม่ตายอมตะสุดๆ <laughs> แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับโอเค มา <laughs> แกคิดว่าแกจะได้เปรียบฉันเหรอไม่มีวัน อ้ายโดนเลยไม่มีวันอือป้องกันได้ พอแล้ว stack <laughs> เอาแค่นี้ก็พอนะครับไม่ต้องไป ไม่ต้องไปจัดมันมากอะเอาแค่นี้พอปะ มันต้องโจมผมสี่อย่างแน่นอน <laughs> แล้วผมก็ตายไปตามระเบียบนะ มา ตัว signature ของผมก็บินมาแล้วนะครับ <laughs> แกเป็น เจ ดับเบิลยู ใช้เป็น เจ ดับเบิลยู เหมือนกันหุ้ยพลังโจมตีเท่ากันเลยอะโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่แต่ฉันจะให้แกอยู่ต่อไปในดินแดนตรงนี้ไม่ได้แล้วตายซะเถอะอย่าอยู่เลย ตบมันไม่นะไดโมโพดอนนะครับตบดังตามเรียบร้อยโอ้โหพันหกเลยเหรอพันหกห้าสิบสามนะครับเฮ้ยแต่มันต้องโจมตีสี่อย่างแน่นอน <laughs> โจมตีสี่เสร็จโกโหลหลา เอื้อโดนถีบไงท้องไปเลย <laughs> โอ้ยไม่ทันระวังตัวนะครับมามีแปดร้อยเจ็ดสิบสองมันต้องประมาณนี้นะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามเห็นไหมต้องโจมตียันสี่เลยนะเพราะว่ามันมีเลือดต้องสี่พันสามโอ้ตัวนี้สี่พันสี่เลย เดี๋ยวให้เล็งดีๆก่อนนะครับอ่าเก้าร้อยเหลือสี่ร้อยห้าสิบ อ่าสี่ร้อยหกสิบ สี่ร้อยหกสิบใช่ไหม สี่ร้อยหกสิบผมป้องกันหนึ่งป้องกันสองโดนสองผมไม่ตายโอเคมา คำนวณเรียบร้อยตายซะนี่นะเรียบร้อย ยังไงผมก็ได้เปรียบมันอยู่นะครับตรงที่มี stack หนึ่ง <laughs> ได้เปรียบตรงที่มี stack หนึ่งกิโดมา โจมมาโจมตีสามเสร็จโกสิอย่างเงี้ยเอ้ย มันรู้ไงว่าผมต้องโจมตีมันสี่นะครับแต่ว่าฉันเตรียม stack ไว้แกแล้วตายซะเถอะอุ้ยไม่ป้องกันด้วย รู้ยอมจำนนฟ้าดินเอื้อกระเด็นไปเลยนะครับเรียบร้อย <laughs> บิดเบิดอะไรไม่สนใจทั้งนั้นน่ะแหมจะมาบิดต่อหน้าเราไม่สนใจทั้งนั้นนะครับตีซัดแหลกหมดนะ <laughs> มายกสุดท้ายนะครับ โอ้โหแข่งเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าไม่กลัวเลยความกลัวไม่มีในจิตใจพูดเลยนาทีนี้ เจ็ดร้อยใช่ไหมเอ้ยเอาตัวนี้ไปตัวนี้ไปเอาบาริโอเนตไปหน่อยนะครับอืม แล้วก็พอจากมาริโอเนตเสร็จแล้วมันเปลี่ยนตัวมาใช่ไหมเมื่อมันเปลี่ยนตัวมาเราต้องใช้พืชที่แบบว่า <laughs> นาทีนี้โอ้ยสี่พันสองเลยนะ ไม่ได้แล้ว ถ้าเล่นอย่างนี้ไม่ได้แพ้แน่ๆ <laughs> แพ้แน่ๆสี่พันสองเดี๋ยวผมจะเอาแบบว่าเอ้ยถีบเดียวจอดไปเลยดีกว่าไหม เนอะเก็บง่ายๆเนอะถีบเดียวจอดไปเลยนะครับแล้วก็ อ่ากินเนื้อโอ้ผมกินเนื้อผมมีไม่เก่งเลยอะทำไงดีวะนะมีแต่ตัวไม่เก่งมากินเนื้อเนี่ยนะไม่อยากเลยอะไม่อยากใช้เลยมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ <laughs> เลย อือไม่อยากใช้มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับกินเนื้อผม <laughs> หมอ โอ้ยเดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวมาเราเราเราไม่เราไม่ไม่ตายแล้วอมตะเราอมตะ <laughs> แต่ถ้าเกิดผมไม่ป้องกันตัวนี้ผมไม่อมตะนะครับกินพืชตัวนี้มันอาจถีบผมตายได้นะโอ้เปลี่ยนตัวทันใดอ่ะโอเคมีเจ็ดร้อยเก้านะครับ จริงๆปล่อยไก่ไปทีนึงก็ได้แต่กลัวมันไม่เปลี่ยนตัวนะครับ <laughs> ถ้ามันไม่เปลี่ยนตัวนี่ผมเหงาเลยนะ อันโอ้ยป้องกันเหมือนกันว่ามันก็กลัวเหมือนกันนะขนาดมี สี่พันสอง นะมายังไงฉันไม่เปลี่ยนตัวอยู่แล้วบาริโอเน็ตนี่ ประกาศด่านแรก เรียกว่าทลายทุกอุปสรรค <laughs> สลายทุกอุปสรรคเลยทีเดียว มายืนเก๊ๆกังๆให้มันกลัวไปอย่างนั้นโอเค มันมีสามเท่ากันเลยปะโถเอ้ยป้องกันก็ดีอะตายไหมเรา ไม่โจมตี นี่แหละคือสิ่งที่รอคอยนะป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามป้องกันสี่ เอ่อป้องกันห้าเหลือไปสอง อันแน่ <laughs> มีห้าสินะ <laughs> วัดใจกัน <laughs> ถ้าเล่นอย่างเงี้ยล่ะโอเค ซ้ำผมไม่ตาย <laughs> แต่แกจะเล่นกับฉันอย่างนี้ก็ได้มาเลยเปลี่ยนตัวทันใดนะครับโอเค <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสี่แล้วก็เหลือไว้ให้เพื่อนหนึ่ง <laughs> ตายซะ ทีไปตกจากฟ้าไปเลยนี่นะ บาริโอเน็ตผมไม่ตายอ่ะแจ๋วจำสุดๆชิบหายแล้วมันมีสี่เฮ้ยแต่มันต้องโจมตีผมสามเลยนะ โจมตีสามเข้าทางสุดๆเอ้ยไปเหมือนกัน <laughs> มาแล้วได้โชว์ลีลาด้วยได้วาดลวดลายนะครับ แต่มันมีหนึ่งนะเราโจมตีสี่มันจะตายไหมเนี่ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่ตายว่ะโจมตีให้หมดเอาให้หมดแม็กอย่าเหลือนี่นะกัดก็ให้นี่ได้โชว์ลีลาเป็นไงตัวนี้ดิมีสามพันสี่เลยทีเดียวอุ้ยแต่มันต้องโจมตีผมสองเลยนะ จบเอาโจมตีสามด้วยเปิดทางสุดๆโอเคเกมผมชนะแล้ว <laughs> เพราะตัวนี้ดู damage ซะก่อนพันสี่เก้าสิบเก้าไม่ตายก็ให้มันรู้ไปกัดมัน ลูกรักของฉัน ปามกระโดดตบไฟมือเรียกว่าตบบ้องหูแบบไฟมือเลยทีเดียว <laughs> สีนาลเฟย อ่าตั้งแต่ไปเล่นสัตว์น้ำก็ดีเหมือนกันทำให้ไดโนเสาร์ว่างนะครับเมื่อไดโนเสาร์ว่างก็ตีเอาแพ็คแดงได้ง่ายๆนะครับโอ้ยฟาร์มดีเอ็นเอแดงง่ายจะจัดเลยอ่ะ <laughs> ปัด อสโคซูคัสโอ้โหได้แต่สโคซูคัสอย่างเดียว มันคงเห็นว่าผมไม่ยอมบิดไอ้นี่สักทีนะครับบิดแดงนะ <laughs> ให้แบบว่า มึงมีเยอะแล้วบิดเถอะเออเดี๋ยวผมก็จะบิดเร็วๆนี้แล้วนะครับอืมฝากติดตามกันด้วยแล้วกันใครเกว่าโอเว่นไปจัดการก่อนไม่อยากยุ่งอ่ะ <laughs> อ่ะก็สรุปผลลีกไปแล้วนะผมก็อยู่แหลงทองนะน่าเสียดายจริงๆวันนี้เพิ่งจะได้เข้ามานะเมื่อคืนนอนดึกไปหน่อย <laughs> เรียกว่าโอ้โห นอนตอนตีสองตีสามนะครับก็เลยไม่มีเวลาว่างอ่ะพอดีฝ่านะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับได้ตีแพ็คแดงเหมือนกันไหมเออต้องเก็บไว้นะสำคัญมากเลยครับ DNA แดงนะดูของพี่ดีๆในแดงอันนี้มีหมื่นหนึ่งนะครับอันนี้มีหกพันแปดอันนี้มีหกพันอันนี้มีพันอันนี้มีพันกับหกสิบห้านะครับที่ผมอยากได้ตอนนี้ก็คือ DNA แดงของไดเมโพไอไดเมโทดอนนะครับอยากได้จัดๆเลยนะครับอืม เพราะว่าจะเอาไปทำร่างไฮบริดนะอ่ะพอดีฝ่านะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย